สวัสดีครับและวันนี้นะครับนบอินเตอร์พามากินลูกชิ้นนั่งกินครับเอ้าทำไมถึงนั่งกินครับเพราะว่ามันไม่ได้กินที่บุรีรัมย์มันเป็นการกินที่ แหลมฉบังชลบุรีครับก็เป็นบรรยากาศของคนบุรีรัมย์นะที่มาอยู่ที่นี่นะครับซึ่งวันนี้ได้แวะมาทำธุระนะครับก็เลยแวะมาที่นี่นะครับ ได้มาลองชิมนะฮะลองชิมดูว่าลูกชิ้นที่นี่จะอร่อยขนาดไหนครับก็จะมีสองน้ำจิ้มสองสูตรให้เลือกนะครับก็มีสูตรบ้านเราบุรีรัมย์นะครับนี่นะฮะอุ้ยนี่นะฮะ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับคำแรกจะเป็นยังไงว้าหยดย้อยเลย อื้อหือ โอ้ใช้ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคำที่สองครับ นะฮะ น้ำจิ้มที่สองคือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ ลูกชิ้นนี้เป็นลูกชิ้นนึ่งนะครับลูกชิ้นนึ่งไม่ใช่ลูกชิ้นหนึ่งนะครับลูกชิ้นนึ่ง อ่ะเปรี้ยวๆครับ อืม อืม แล้วก็ อยากจะบอกว่าอร่อยมากครับ ร้านนี้นะครับ ชื่อร้านว่า สถานีหม้อดิน ก็จะเป็นคนบ้านเราบุรีรัมย์นะครับที่มาเปิดอยู่ที่แหลมฉบังนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศการนั่งฟังเพลงนะครับมีดนตรีสดได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีหลากหลายเมนูวันนี้เราได้จิ้มจุ่มมาแล้วครับนี่นะฮะ จิ้มจุ่มฮะชุดใหญ่เลยครับอ่าเราจะแซ่บคืนนี้ครับ แล้วก็ วันนี้เราจะมานั่งฟังเพลงนะครับวันนี้น้องแปงนะฮะมาถึงแล้วนะครับ มาเล่นดนตรีให้เราฟังเจ้าแรกเลยเราเป็นโต๊ะแรกครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมนะฮะแวะมาที่นี่นะครับต้องมาก่อนนะครับถ้ามาช้าโต๊ะเต็มนะฮะเพราะว่าโต๊ะมีน้อย แล้วก็อย่าลืมนะครับอาหารที่นี่อร่อยมากแล้วเจอกันครับที่นี่สถานีหม้อดินครับ ใช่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 แล้วก็มาถ่ายที่ ถ้วยน้ำจิ้ม เพื่อนปากเลย